ต้องอัดแบบยาวๆ BTS สายลวดจ้า มีทางลงทางขึ้น ฝั่งนู้นโรบินสัน บันไดรถไฟยังไม่มานะคะ ทางนู้นไปตากอากาศบางปูนะคะ นี่ รถถนนหนทางกรุงเทพจะประมาณนี้เนาะ ลงบันไดของสถานีนะคะ ลงมาข้างล่างค่ะ สถานีสายลวดค่ะ BTS สายลวดนะ รถอันนี้คลองข้างๆริมถนน ข้างหน้านู้นก็จะไปโรบินสันบิ๊กซี อันนี้สะพานตากบนะคะ สะพานข้ามคลองตากบ นี่สะพานข้ามคลอง ตรงนี้จะเป็นที่ลอยกระทงทุกปีเนาะ
แก่มาจะพูดให้มันตลกแล้วก็ ไม่ตลก
เจริญรุ่งเรืองมาก เข้าซอยตากบนะจ๊ะ เข้าซอยค่ะ เข้าซอยตากบเด้อ น้ำเขียวปั๊ด อันนี้ก็คอนโดนะคะ ข้างหน้าจะมีเซเว่น โลตัส นู่นโรบินสัน เห็นป้ายโรบินสันไหม สีขาวๆ นั่นคือป้ายโรบินสันนะ โอ้ รีวิวแค่นี้พอนะคะ เหนื่อยแล้ว